วันนี้เรามีเทคนิคลดหน้าบวม หน้าบานแบบง่ายๆ สามารถทำให้ใบหน้าดูเล็กลงอย่างรวดเร็ว ถ้าคุณรู้สึกว่าใบหน้าอ้วนและหน้าบวมมากเกินไป เกิดได้จากหลายสาเหตุ หนึ่ง การนอนท่าไม่ถูกต้อง เช่นการนอนหนุนหมอนต่ำเกินไป ส่งผลให้เลือด น้ำ หรือของเหลวไหลเวียนได้ไม่ดี ทำให้ตื่นมาหน้าบวมได้ สอง การดื่มแอลกอฮอล์ เพราะว่าแอลกอฮอล์นั้นเป็นสาเหตุที่ทำให้ผิวขาดน้ำ หรือทำให้ผิวต้องกักเก็บน้ำให้มากขึ้น สาม การทานของเค็มมากเกินไป หรืออาหารที่มีโซเดียมเยอะ ยิ่งทำให้ร่างกายต้องกักเก็บน้ำเอาไว้ เพื่อที่จะขับโซเดียมออกไปจากร่างกาย ดังนั้นเรามีวิธีนวดหน้าจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นวิธีที่ช่วยลดหน้าบวมที่ได้ผลไว และยังช่วยให้ใบหน้ากระชับ ใบหน้าดูเล็กลงกว่าเดิมเมื่อคุณทำเป็นประจำ มาเริ่มกันเลยค่ะ โดยเริ่มจากทาครีมบนผิวหน้าและลำคอก่อน ท่าที่หนึ่ง ใช้ฝ่ามือลูบบริเวณขมับ ไล่ลงลำคอ ทำซ้ำแบบนี้ห้าครั้งท่าที่สอง ใช้นิ้วลูบขึ้นลงสลับฟันปลาบริเวณหน้าผาก เสร็จแล้วเอานิ้ววางกลางหน้าผาก นวดไล่ลงด้านข้างและลำคอ ทำแบบนี้สามครั้งท่าที่สาม ใช้นิ้วเริ่มจากขมับ นวดใต้ตา วนไปที่เปลือกตา วนใต้ตา ไปถึงหัวตา ย้อนกลับไปที่ขมับ และลูบลงด้านข้างและลำคอ ทำแบบนี้สามครั้งท่าที่สี่ ใช้นิ้วนวดบริเวณปีกจมูก แล้วขยับนวดสูงขึ้น ปัดออกไปด้านข้างที่ขมับ ลูบไล่ลงลำคอ ทำแบบนี้สามครั้ง ท่าที่ห้า ใช้นิ้วดันจากคางด้านล่าง ขึ้นมาตามร่องแก้ม จมูก และปาดออกไปที่ขมับ ลูบไล่ลงลำคอ ทำแบบนี้สามครั้ง ท่าที่หก นำฝ่ามือมาถูให้เกิดความร้อนเล็กน้อย ใช้บริเวณอุ้งมือ นวดบริเวณแก้ม ดันขึ้นไปที่ขมับสามครั้ง ลูบไล่ลงลำคอ ท่าที่เจ็ด ใช้อุ้งมือนวดจากปลายคาง ยกขึ้นไปที่ขมับหลายๆครั้ง และลูบไล่ลงลำคอ ทำแบบนี้อีกข้างเช่นเดียวกัน ท่าที่แปด วางมือเป็นสามเหลี่ยมกลางหน้า ปาดออกด้านข้าง และลูบไล่ลงลำคอ ทำแบบนี้ห้าครั้ง เสร็จแล้วค่ะ ถ้าใครตื่นเช้ามาแล้วหน้าบวมมาลองทำวิธีนี้กันนะคะ ช่วยขับของเสียจากใบหน้า ลดบวม และยังช่วยไล่น้ำเหลืองลงสู่ด้านล่าง กระตุ้นให้การหมุนเวียนของเลือดบนใบหน้าทำงานได้ดีขึ้นค่ะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ